รีวิวสินค้าเข้าใหม่วันนี้นะคะ ชิ้นที่หนึ่งถ้วยตีโฟมนะคะ มีด้วยกันสองสีนะคะ มีสีดำแล้วก็สีขาวนะคะ จะเป็นถ้วยใหญ่ๆแบบนี้เลย ชิ้นที่สองนะคะ จะเป็นถ้วยเล็กๆอเนกประสงค์นะคะ จะเอาไปเก็บของหรือเอาไปทำเป็นถ้วยตีโฟมก็ได้นะคะ มีด้วยกันสามแบบนะคะ แบบแรกจะเป็นหัวกะโหลกแบบนี้นะ แบบที่สองก็จะเป็นหัวกะโหลกเหมือนกันค่ะ แบบที่สามก็จะเป็นหัวกะโหลกเหมือนกันค่ะ เท่ทั้งสามแบบเลย ชิ้นที่สามนะคะ ก็จะเป็นถ้วยตีโฟมเหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าจะเป็นถ้วยตีโฟมแบบสไตล์เจแปนนะคะ เป็นแบบไม้ๆอย่างนี้นะคะ สวยมาก ชิ้นที่สี่นะคะ จะเป็นพู่โกนหนวดนะคะ อันเล็กๆแบบนี้นะคะ มีสีครีมกับสีดำ แบบที่ห้านะคะ เป็นพู่โกนหนวดนะคะ จะเป็นรูปหน้าน้องหัวกะโหลกแบบนี้นะคะ มีด้วยกันสี่สีนะคะ สีแรกสีครีมค่ะ สีที่สองสี rose gold ค่ะ สีที่สามสีเงินค่ะ สีที่สี่สีดำค่ะ ชิ้นที่หกนะคะ แปรงสำหรับปัดคอปัดหน้านะคะ จะเป็นแบบขนนุ่มพิเศษแบบนี้เลยค่ะ ขนนุ่มมากๆ แล้วก็ตั้งได้ด้วย สุดท้ายนะคะ มีเป็นสบู่โกนหนวดค่ะ สีดำจะเป็นกลิ่นชาโคให้ความรู้สึกสะอาดสดชื่น สีขาวจะเป็นกลิ่นวานิลาให้ความรู้สึกหวานๆแล้วก็ผ่อนคลายค่ะ จบและฝากกดไลค์ด้วยนะคะ